วัยพี่มันจะ 60 แล้วอะมีอยู่วันหนึ่งอะตอนเช้าตื่นขึ้นมา ตาแตกมากอะไรผมสีขาวอะมันขึ้นตรงไรผมเต็มไปหมด คือเราไม่เคยที่จะต้องย้อมผมด้วยพี่อะทำงานกองถ่ายคนไม่เคยทำอะไรกับผม พี่มีปัญหา พี่เป็นคนแพ้ง่าย ผมเราอะมันจะแข็ง <laughs> มันจะกระด้าง แล้วก็เลยเริ่มใช้แชมพูของเภสัชจุฬาแค่1อาทิตย์ ผมที่เป็นสีขาวเริ่มเป็นสีน้ำตาล พี่ก็ใช้ไปอย่างต่อเนื่อง ผมที่ขึ้นมาใหม่ มันเหมือนมันดึงเม็ดสีสีดำอะกลับมาให้พี่อีกครั้ง คือชีวิตพี่ไม่ต้องไปย้อมผมหรือทรมานเหม็นกลิ่นยาย้อมผมพอมาใช้โทนิกแล้วนวดผมมันนุ่มไม่พันกัน พี่ไม่จำเป็นต้องใช้ครีมนวดอีกเลย พี่อยากให้ทุกคนลองใช้ดู จะได้ชีวิตใหม่หรือได้ผลลัพธ์ที่ดี ด้วยอาชีพของพี่อะค่ะ พี่เป็นทั้งนักเขียนบท เป็นทั้งผู้กำกับครูที่สอน acting coach กับนักแสดง ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่พี่ได้ผลจริงๆอะพี่จะไม่กล้าออกมาพูด